ต้องขึ้นหลังคาหลังแล้วล่ะ
เล่นกล้องวิดีโอเล่นกล้อง
อันนี้อันนี้
ภาพนี้ขึ้นมา
เฮ้ยไม่ได้
เห็นบอกว่ารูปนี้โดนทำโทษอ่ะเขาบอกห้ามไม่เห็นกล้อง
กล้องวิดีโอ
เรียกหาพ่อเรียกหาพ่อกับแม่ดิ
นี่
นี่ไง
กล้องวิดีโอ
นี่ไงกล้องวิดีโอนี่ไง
วิดีโอนี้
แล้วก็เดินเข้ามาเนี่ย ขนาดนี้เอาใหม่ไหม
เฮ้ยใครจะไปรู้หรอวันดีคืนดี ก็หนูเห็นกล้องมันหมุนไงใครจะรู้ว่าเขาตอบล่ะ ไม่รู้ว่าเขาตอบ
เราก็คุยกับกล้องเนี่ย
คุยกัน
เอออยู่ดีเขาก็ตอบเฉยเลย
แล้วมีการหันหลบกล้องเลยนะ
เขาก็บอกว่าอุตส่าห์คุยด้วยแล้วไง
แล้วบอกไงบอกว่าพยักหน้ากล้องอ่ะ
สวยไหมน่ารักไหมอะไรอย่างเงี้ยพี่ยักหน้า
โอเคนะ อะไรนะ
เออโอเคนะ
สวยไหม
แฟนคลับดูแล้วพูดว่าไง
บ้า
จริง
คือคนแฟนคลับนั่งอย่างเนี้ยจะคุยอีไบค์ก็มามาไอ้นี่ก็
อ่า
ช่วงนี้เป็นช่วงเด็กเหมือนเป็นช่วงเด็กเพ้ออะไรเงี้ย
เด็กหน่อย
สองคนนี้ชอบได้รูปพิพิสดารอีกแล้วอ่ะ แล้วก็ได้ทีหลัง
ไม่ได้
เก็บโทรศัพท์มือถือก่อนกับพบเนทด้วย งดเลยงดเลยไอโฟนเหมือนกันทำไมได้ภาพแปลกๆงดเลย
มีความสามารถเฉพาะตัว
แหมพี่บอลจะกลับแล้ว
เหมือนอะไรเนี่ยเหมือนอะไร
ให้
มันผีอ่ะ
อะไรวะ
เหมือนกระสือ
ไหนดูหน่อย
เน็ตรูปเนี้ยดีนะ แต่ถ้าจะดูดีมากนะถ่ายคู่กับบีดูดีมากเลยจะดูดีขึ้นมา
ใครดูดี
ใครบอก
เนทดิ
เพราะว่ามี
มันยังคิดอีกเหรอว่าใครดูดี
ไม่ผมถามไงผมถามให้ตอบ
ไม่มีหรอกไม่มีหรอกวันนั้นน่ะวันนี้วันนี้ต่อให้ก่อนเว้ย
ตอบไปอีกหลายปีแล้วเนี่ย
ขึ้นตัวเมื่อกี้ได้
เกิดก่อนเนาะ
โอเค
ขึ้นตัวล่าง
ขึ้นตัวล่างใช่
เป็นอะไรอะ
ไอ้ทำเฉย
เออเหลืออีกสองนาที เอาให้จบเอาให้จบ
ๆเหรอ
สองนาที
คอนเน็ตกล้อง
มีใช่ปะเอ้ยวันอาทิตย์
จริงเหรอทำไมอ่ะ
ไปดูลิเวอร์พูล
อ้าว
เอาไม่ใช่แล้วจะไปดูพี่หนุ่ยเอ้ยไม่ใช่แล้ว
โอ๊ย
เจอหลาดกว่าจะมาประเทศไทยนะเว้ยมาอีกทีนี่คืออุ้มลูกอุ้มเมียมาแล้ว
เอ อเขาอยู่กี่โมงอ่ะ
ประเด็นคือจะไปดูด้วย
ไปไหม
เป็นโอกาสแก้แค้นมาแล้วล่ะ
ไม่ได้ต้องไปในกล้องก่อน
อ่ะอันนี้พูดก่อนเหลือหนึ่งนาที
สนามพัชราไสยศรีนะคะวันที่สิบแปดนี้ใช้บัตรซื้อหน้างานได้
เจอกันสนามราชมัง
คุ้มสนามสุพัชรา
โอเคโอเค
สนอป
ใครไม่มาซื้อหน้างานใครไม่ซื้อหน้างาน
เฮ้ย
จะซื้อได้ยังไงวะน่ะ
เออว่ะใครไม่มีซื้อหน้างาน
รับรอง
เนี่ยหนูจำหน้าหมดแล้ว
ว่าไม่ไป
เห็นไป
เออ
รับรองคอนเน็ตกล้องตื่นเต้นกว่าเชียร์ลิเวอร์พูลเยอะออกไปด้วยนะ
เฮ้ยแต่มันต้องมีผู้ชาย
ดูคอนในกล้องตื่นเต้นกว่าเชียร์ลิเวอร์พูลเยอะ
ก็ปีเห็นเห็น
เจอหลานมาถาม
แต่
Who is she
เฮ้ยแต่ลิเวอร์พูลผู้ชายเยอะกว่านะ
อืม
เออ
ผู้ชายหาแล้วมันอาบน้ำร่วมกันหมดอ่ะ
ไม่ได้เหรอ
หนึ่งนาทีสุดท้าย
อ่ะ ไปละเด้อ
ไปเถอะ
เอา
เดี๋ยวไม่เจอ เดี๋ยวไม่เจอรถรถขยะ
ไปไป
ขยะมาเลยดูเลย เจอชัวร์
เล่นเอาใหม่คนกล้องใหม่
จอดรอเลย ยืนจนแบบ
แหะ